อีกด้านหนึ่งวันนี้มีการประชุมสภาสมัยวิสามัญในวันแรกนะคะซึ่งการอภิปรายก็ระบุว่าเพื่อที่จะตอบโจทย์เพื่อที่จะแก้ปัญหาในการชุมนุมแต่ผู้ชุมนุมเมื่อได้เห็นหัวข้อในการอภิปรายแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์ข้อเรียกร้องของการชุมนุมมากนักในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบข้อซักถามของสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะวันนี้คุณอุรชัยสอนแก้วไปเกาะติดสถานการณ์การประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะคุณอุรชัยคะวันนี้ได้เห็นนายกรัฐมนตรีผู้นำรัฐบาล
ครับ
ลุกขึ้นต้องตอบคำถามหลายๆรอบเลยจากพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าการอภิปรายเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาของการชุมนุมค่ะ
ครับแล้วก็หลายครั้งที่ลุกขึ้นมาเนี่ยต้องตอบในเรื่องของเอ่อข้อเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งนะครับแล้วก็เรื่องของการยุบสภาเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่เพียงแต่ว่านายกรัฐมนตรี ก็บอกนะครับว่าศึกษามาดีแล้วเรื่องกฎหมายนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อทุกฝ่ายมากอย่างที่คิดกันนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพยายามชี้แจงนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยการอภิปรายจากหลายๆคน โดยเฉพาะพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ก็ชัดเจนว่ามุ่งเป้าวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์การบริหารราชการแผ่นดินมองว่าไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรโดยเฉพาะในแง่ของการจัดการผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมสามข้อซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับเมื่อเช้านี้นะครับบอกว่าก็ไม่ได้ละเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มองไม่ฟังคือได้รับทราบข้อเรียกร้องทั้งสามข้อไปแล้วนะครับก็ยืนยันว่าการชุมนุมของเด็กเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมที่เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มคณะราษฎรกับผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะใช้กฎหมายอย่างยืดหยุ่นมากที่สุดเพียงแต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่ายังต้องใช้กฎหมายในการควบคุมพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมหรือว่าผิดกฎหมายนะครับนี่คือในมุมของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับ สามข้อเรียกร้องได้รับการรับทราบจากนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับแล้วก็นายกอ้างว่ามีการ มีกระบวนการที่ดำเนินกันไปแล้วในบางข้อเรียกร้องเพียงแต่ไม่ได้เปิดเผยว่าข้อไหนนะครับอาจจะเป็นอย่างน้อยๆก็คือเวลาเราพูดถึงสามข้อเรียกร้องนะวันนี้เนี่ย เราอาจจะต้องพูดเป็นสามข้อบวกหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับแล้วก็ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์บวกหนึ่งก็คือให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ณขณะนี้ซึ่งประเด็นนี้แหละฮะที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ได้ทยอยปล่อยตัวแล้วด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้มันมีบางช่วงบางตอนนะครับที่อาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่ออกมาจากพลเอกประยุทธ์เป็นทั้งภาษากายเป็นทั้งภาษาพูดที่อาจจะส่งสัญญาณบางอย่างถึงข้อเรียกร้องบางข้อของผู้ชุมนุมในขณะนี้ครับ
เราต้องหาหนทางแก้ไขที่นำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับอย่างมีหลักการมีเหตุผล นะครับมีความ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างต้องต้องเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม นะเราจะต้องไม่ทำลายอดีตที่มีคุณค่าของเราซึ่งแบบนั้นเราจะได้สังคมที่แข็งแรงนะครับสังคมที่มีรากเหง้า ที่ อย่างรากลึกเข้าไปในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับสังคมมีรากเหง้าที่ดี จะอย่างรากลึกและมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
เรื่องของการอภิปรายที่ถูกมองว่าไม่ได้ตอบโจทย์การชุมนุมเนี่ยคนที่ลุกขึ้นมาอภิปรายอภิปรายหลักๆเป็นคนแรกก็คือตัวแทนจากพรรคก้าวไกลเลยนะคะ
ครับ ครับ
ดูเหมือนนายกรัฐมนตรีก็จะต้องพยายามอธิบายเรื่องนี้หลายๆครั้งเลย
ครับคือมันเป็นเหมือนข้อกล่าวหาเหมือนกันนะครับคือทางรัฐบาลเนี่ยเขาตั้งประเด็นในการอภิปรายไว้สามข้อแต่ว่าสามข้อนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการชุมนุมเลยก็ไม่ใช่แต่ว่าในมุมมองของทางผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลคุณพิจารณ์นะครับชาวพัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อของพรรคเขามองว่าสามข้อนี้แม้จะเกี่ยวแต่เป็นลักษณะที่อาจจะถูกบิดเบือนในบางข้ออาจจะมีการพูดไม่ครบในบางข้อนี่คือมุมของสสพรรคก้าวไกลนะครับคือหนึ่งในนั้นเนี่ยที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขณะที่ลุกขึ้นอภิปรายคือการตัดสินใจสลายการชุมนุมบริเวณแยกปทุมวันนะครับบอกว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุเป็นการเลือกใช้มาตรการที่เกินเลยกว่าเหตุที่เกิดขึ้นโดยมีการเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมทางการเมืองกลุ่มสีเสื้อในอดีตซึ่งมองว่าอาจจะต้องมีพฤติการหรือว่ามีสถานการณ์ที่ลุกลามไปมากกว่าที่ปรากฏในการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในมุมมองของคุณพิจารณ์ก็คืออาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการสลายการชุมนุมในลักษณะนั้นณเวลานั้นนะครับอีกข้อหนึ่งคือมีข้อสังเกตว่าบรรดาสสจากพรรคร่วมฝ่ายค้านหลายๆท่านที่ลุกขึ้นอภิปรายมักจะทิ้งท้ายไว้ว่าต้องการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งแต่กรณีของคุณพิจารณ์ไม่จบแค่นั้นนอกจากเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งแล้วยังเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับคือเรียกร้องไปถึงขั้นที่จะถอนเสาหลักที่ค้ำยันความมั่นคงของรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐออกไปได้เลยอีกข้อหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับสามประเด็นนี้ที่คุณณัฐฐาได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นก็คือถูกมองว่าเป็นการบิดเบือนเป็นการโยนความผิดกลับไปให้ผู้ชุมนุมวันนี้ในช่วงหนึ่งของการประชุมที่คุณพิจารณ์เขาก็ลงมาพูดคุยกับผมนะครับก็มีการพูดคุยในหลายๆประเด็นนี่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขาบอกว่า มันน่าจะแสดงความจริงใจหรือว่าน่าจะพูดกันได้อย่างชัดเจนมากกว่านี้นะครับบางช่วงบางตอนที่คุณพิจารณ์พูดคุยกับผมนั้นน่าจะสะท้อนความคิดที่ลุกขึ้นอภิปรายในวันนี้ได้ทั้งหมดครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่เป็นการกล่าวหาและร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของขบวนเสด็จนะครับเพราะว่าในเนื้อหานั้นระบุเอาไว้นะครับว่าว่าผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการ ขวางแล้วก็หยุด ขบวนเสด็จ ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยในข้อเท็จจริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ พรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ได้เตรียมเตรียมข้อมูลต่างๆที่จะมาเสนอแล้วก็มาแสดงต่อรัฐสภาต่อสมาชิกแล้วก็ออกไปยังสื่อมวลชนว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าต้องเรียนครับว่า ถ้าถ้าถ้ารัฐบาลตรีตาแบบนี้เนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วตามมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย โทษมันร้ายแรงมากถึงขั้นประหารชีวิตนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในในข้ออื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อข้อที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดอันนี้ผมก็ชัดเจนที่ผมอภิปรายไปแล้วว่ามันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาสี่เดือนสี่สิบสี่จังหวัดที่เรา เรียกว่า accumulate หรือสะสมมาเนี่ยผมผมคิดว่าหลายล้านคนนะที่เข้าไปร่วมชุมนุมเนี่ยแต่เราไม่เคยพบนะครับผู้ติดเชื้อจากการไปชุมนุมเลย ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงในประเด็นหนึ่งส่วนในข้อที่สามที่ท่านนายกระบุเนี่ยก็เป็นการ บอกข้อเท็จจริงเพียงด้านเดียวนะครับว่าว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไม่ได้พูดในภาพรวมทั้งหมดฉะนั้นผมจึงคิดว่าเวทีในการประชุมรัฐสภาวันนี้เนี่ยมันเจตนาของท่านนายกเนี่ยมันจะปัดความรับผิดชอบแล้วก็โยนความผิดไปให้ประชาชน
แต่อีกด้านหนึ่งนะคะก่อนที่คุณพิจารณ์จะลุกขึ้นอภิปรายก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ครับ ครับ
ยืนยันว่าผู้ที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ
ครับวันนี้คุณไพบูลย์ชงเข้มมากนะครับคุณไพบูลย์เนี่ยแทบจะเป็น หนึ่งในสสจากพรรคร่วมรัฐบาลที่ลุกขึ้นแล้วก็กล่าวอภิปรายในลักษณะที่ ชี้แจงแทนหรือว่าพูดถึงคุณงามความดีพูดถึงจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในมุมมองของคุณไพบูลย์นะฮะถ้าจะเป็นคนเดียวที่พูดแบบชัดๆเลยว่าช่วงเวลานี้ไม่มีใครเหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้วนอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในช่วงที่คือบางช่วงที่มีโอกาสว่างเนี่ยคุณไพบูลย์ผมได้เชิญคุณไพบูลย์ให้ลงมาพูดคุยกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ถามว่าคุณไพบูลย์ดูเหมือนว่าจะพูดชี้แจงแทนพลเอกประยุทธ์อย่างชัดเจนเข้มข้นที่สุดในบรรดาสสพรรคร่วมรัฐบาลแล้วคุณไพบูลย์ตอบผมว่า พูดความจริงนะครับไม่ได้ไปปกป้องนะฮะทีนี้เนี่ยผมถามว่าแล้วแคนดิเดตคนอื่นที่ยังเหลืออยู่ณขณะนี้สมมุติว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตัดสินใจลาออกเลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่แคนดิเดตคนอื่นไม่มีใครเหมาะสมเลยหรือเปล่าในมุมมองของคุณไพบูลย์คุณไพบูลย์ก็ยืนยันว่าใช่นะครับคือสำหรับคุณไพบูลย์ต้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณไพบูลย์ลุกขึ้นอภิปราย แล้วก็นำไปสู่ คำแซวว่าโอ้โหชงเข้มจริงๆวันนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อันนี้ซีเรียสเลยคุณไพบูลย์มองว่าเชื่อว่ามีบางพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมครั้งนี้นะครับแล้วก็โทษเนี่ยอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะฟ้องดีไหมหลังจากที่คุณไพบูลย์เคยฟ้องในลักษณะคล้ายกันกับพรรคไทยรักษาชาติจนนำไปสู่การยุบพรรคมาแล้วนะครับทีนี้ข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณไพบูลย์มองว่าอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไปสู่ระบอบสาธารณรัฐได้นะครับทำไมถึงมองในลักษณะนั้นแล้วก็โทษที่จะเกิดขึ้นกับข้อเรียกร้องที่ไปเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มันรุนแรงระดับไหนในมุมมองคุณไพบูลย์นิติตะวันบางช่วงบางตอนที่ผมได้พูดคุยกับคุณไพบูลย์วันนี้ครับ
คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็ชี้ชัดนะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย ที่ไปจาบจ้วงสถาบัน ยิ่งกว่าคำว่าปฏิปักษ์ไปแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้น ยังไม่ถึงขั้นล้มล้างนะฮะแต่ถึงขั้นเป็นปฏิปักษ์ นะฮะถ้าตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะปฏิปักษ์ต่อการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประเด็นที่ผมต้องชี้เพราะว่า เขาก็บอกว่าเขาปฏิรูปเพื่อจะให้ดีขึ้น
ครับเขาจะบอกว่าเพื่อให้มั่นคงสถาพร
ก็จะเห็นยังไงก็ตามแต่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้ชัดเจนครบหมด นะฮะคือทำให้ลดทอนหรือไปเกี่ยวข้องใดๆก็ตาม ก็คือเป็นการเป็นปฏิปักษ์นะฮะ
คุณไพบูลย์แต่ว่าต้องย้ำหมายถึงว่าต้องทวนอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ชุมนุมพยายามอย่างมากนะครับที่จะสื่อสารว่าเขาไม่ได้พยายามจะไปลดทอนหรือว่าบ่อนแซะอะไร
เขาก็ตัดออกเนี่ย
ครับ
บอกว่าเขาเหลือสองข้อ นะฮะ เหลือสองข้อ ทำไมต้องมีข้อที่สามด้วย นะฮะ ทำไมต้องไปปฏิรูปสถาบันล่ะ
เพื่อให้มั่นคงสถาพรว่าอย่างนั้น
เอาเพื่อคุณคิดอย่างนั้นคนอื่นเขาบอกว่ามั่นคงอยู่แล้วการมั่นคงคือต้องรักษาประชาชนทั้งประเทศก็คิดอย่างนั้นประชาชนเป็นจำนวนมากคิดอย่างนั้นแล้วทำไมไปคิดอะไรที่ไปทำร้ายจิตใจของคนอื่นเขาได้
ถ้าดูภาพรวมการอภิปรายทั้งวันนะคะคุณอุรชัยด้านหนึ่งก็ได้เห็นกลุ่มที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือต้องการให้นายกรัฐมนตรีลาออกถกเถียงกันแบบนี้นี่จะลดอุณหภูมิทางการเมืองได้ยังไงคะ
ครับ เฉพาะวันแรกที่ปรากฏก็หลายคนอาจจะมองว่ายากนะครับอุณหภูมิทางการเมืองก็คงจะไม่ได้ลดลงมากแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับจะมาที่สภาไหมเหมือนที่ครั้งก่อนได้เคยปรากฏมาแล้วนะครับ
เมื่อสักครู่คุณภัทราพรบอกว่าจะงดกันหนึ่งวันนะคะ
ครับ ขอพักหนึ่งวัน
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
อ่า
<laughs> ก็มีคำถามตามมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าอุณหภูมิทางการเมืองอาจจะไม่ลดลงโดยเฉพาะถ้ามีข้อกล่าวหาหรือว่ามีคนที่ตั้งข้อสังเกตในลักษณะเดียวกับคุณพิจารณ์เยอะๆว่าไอ้นี่เป็นการโยนความผิดให้กับผู้ชุมนุมหรือเปล่านะครับผมเห็นข้อความที่ปรากฏในแฟนเพจของหนึ่งในแกนนำแนวร่วมเนี่ยเขาก็มีลักษณะคล้ายกันเหมือนกันว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าเป็นการโยนความผิดหรือเปล่านะครับก็อาจจะกลายเป็นว่าแทนที่จะมาลดอุณหภูมิกลับกลายเป็นเชื้อไฟก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การแบ่งฝั่งอภิปรายการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกการเรียกร้องให้พรรคร่วมถอนตัว
ค่ะ
คุณณัฐาครับมันราวกับว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบจำลองคือไม่ไว้วางใจแบบไม่มีการลงมตินั่นเองนะฮะสุดท้ายแล้วจะนำไปสู่ประโยชน์ที่หลายฝ่ายคาดหวังไว้หรือเปล่าเนี่ยยังเป็นคำถามยังเหลือเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ